คลิปวิดีโอที่ท่านจะได้ดูต่อไปนี้ สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย ของช่องตระกูลกอ รับชมได้แล้วครับ
อ่าสวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียงมาแล้วพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสุภูสุคนมื้อนี้มายังครับมื้อนี้เบิ้งข้างๆผมพี่น้องย่างยืนนะพี่น้องคือเก่าครับคือเก่าพามาเบิ้งควายงามราคาดีๆอีกเช่นเคยครับมื้อนี้พิกัดผมมาอยู่ที่บ้านนาดีค่ายสว่าง อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูครับผม มื้อนี้ก็มาอยู่อ่าบ้านอ่าช่องตระกูลกอนี่แหละครับช่องตระกูลกอนี่แหละมีควายตัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่าอยากเปิดราคาหาพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดสนใจนะครับควายงามๆราคาดีๆ อีกตัวหนึงนะครับ อีกตัวหนึงให้พี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ยังโทรมาสอบถามเนาะ ว่าเพิ่นเป็นลักษณะจังไดอ่าลำโตเป็นจังไดอ่าเชื้อสายมาจังไดชื่อเสียงเรียงนามอีหยังเนาะอ่าว่าสิงามส่ำใดไปเบิ่งนำกัน ผู้ใดเขามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเด้อครับเด้อเพราะว่าอ่าช่องตระกูลกอพอเพียงก็นำเสนอข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับ ในการประกอบการพิจารณาของพ่อแม่พี่น้องที่เบิ่งอ่าช่องตระกูลกอพอเพียงในการรับชมรับซื้อรับฟังในราคาควายเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งกันว่ามื้อนี้สิเป็นควายแบบใดจังใดไปเบิ่งนำกันโอเคครับผมอ่ามาฮอดมาถึงแล้วพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสุบุสุคนปาดควายตัวนี้ไหม ครับพี่น้องปาดควายตัวนี้ไหม ปาด เป็นแม่สาวเด้อพี่น้องปาดอ๋อคือเก่าแล้วครับมื้อนี้น้อง เจริญคุณเจริญพามาเบิ่งควายงามๆราคาดีๆอีกเช่นเคยเนาะ
ครับ
อ้าวอ่าสวัสดีครับคุณเจริญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งควายงามๆราคาดีๆอีกแม่นบ่ครับ
ครับ
ควายตัวนี้โอ้มีชื่อมีเสียงบ่เนาะคือตัวงามแท้ครับ
มีอยู่ครับ
ชื่อหยังเนาะ
น้องกล้วยหอมครับ
น้องกล้วยหอมเนาะ
ครับ
น้องกล้วยหอมเพิ่น มีเสื้อมีสายมาจังไดเราก่อมาจังไดออกสู่ฟังดู
มีอยู่ครับ เสื้อสาย <coughs> แม่เป็นสายเพชรอุดรครับ
แม่เป็นสายเพชรอุดรเนาะ
ครับ
ตอนนี้อายุเพิ่นเท่าไรครับผม ผม
สิบหกเดือนครับ
สิบหกเดือนเนาะโอ้ย
ครับ
ปะโถพี่น้องอนาคต สายพัฒนาชัดๆพี่น้องครับกล้วยตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นอยากย่างนะครับเพิ่นอยากย่างห้นนะครับเพิ่น เคยอยู่น้ำอ่าฝูงอยู่น้ำพอน้ำแม่นะพี่น้องเหมือนมาอยู่ตัวเดียวๆเพิ่นก็เลยบ่นิ่งนะพี่น้องเนาะอ่า ครับ เบิ่งนะครับขาทกหางดอกบ่มีนะครับเด้อประกันตำหนิ
ครับรับประกันตำหนิครับ
พร้อมย่างครับความสูงมันอยู่ที่เท่าไหร่ครับตอนนี้
ร้อยสามสิบสามครับ
ร้อยสามสิบสามเนาะ
ครับประกันที่ร้อยสามสิบสองครับ
ประกันอยู่ร้อยสามสิบสองกันบ่
ครับ
อืมอัตลักษณ์มาเต็มเลยพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งครับอัตลักษณ์มัน
ครับอัตลักษณ์ชัดเจนครับเครื่องเสียงหูครับ
ตาแต้มนะครับตาแต้มหัวโหนกนะครับหัวโหนกหมอทองเขาเปิดกว้างนะครับ
ครับขอบคุณกว้างครับ
อ่า มีขวัญสองทางนะครับคู่หนึ่งครับอยู่หนานะครับนี่ครับขวัญสองทางนะครับพี่น้องเห็นไหม
ครับ
นะครับขวัญสองทางคู่หนึ่งอยู่หนาเนาะ นะครับ นี่ครับขวัญสองทางนะข้อโตประคอข้อประเฮงขวัญหามเงินหามทองนะครับ ขวัญหามเงินหามทองสองขวัญนะครับข้างนี้ข้างนี้
ครับสวยสวยครับ
ขาแข้งเล็บใหญ่พี่น้องนะครับขาแข้งดีครับเล็บใหญ่ขาใหญ่นะครับ พี่น้องอ่า ตื่นตื่นในเด้อพี่น้องเด้อ หางกับบ่ถือว่าขี้ไล่พี่น้องหางความยาวนะครับ
หางครับ
นะครับ ฝ่ามือผมเลยหางครับฝ่ามือเลยพี่น้องนะครับฝ่ามือเลยนะครับ
สวยครับหาง หางสวยครับ
นะครับเห็นบ่ครับ เบิ่งขาเบิ่งแข้งนะครับ พี่น้องหน้าตาครับ ตาสวยครับ ตาสวยหน้าผากสวยครับพี่น้องนะครับ สวยครับสวยนะครับ วนมานะครับนะครับ ประมาณนี้ครับ อ่าเบิ้งบันไทยบันนี้ครับเดี๋ยวว่าเบิ้งบันไทยอีกครั้งหนึง นะครับเบิ้งบันไทยเพิ่น เบิ้งมันจะวนไปหาเบิ้งดากครับเบิ้งดาก ดากเท้าอันดากไทยมะนาวตัดได้พี่น้องไทยมะนาวตัดนะครับงามๆเลยดากมะมะนาวตัดงามๆเลยครับนะครับ ขวัญข้างนี้ก็สองครับ ขวัญหนามเงินหนามทองขวัญตกสวงนะพี่น้องนะอ่า แกก็จากดินเนี่ยนะครับ พี่น้องได้ยินได้กินได้ยินเสียงมุงห้องไทยเนาะพี่น้องเนาะ นะครับขาแข้งงี้ดีครับอัตลักษณ์ชัดเจนถุงเท้าขาวนะครับ ขาดกำไรครับขาหลังครับ ขาดกำไรนะพี่น้องนะครับ ขาดกำไรขึ้นมานะครับ ขาใหญ่ดี ขาหน้าก็ใหญ่ดีครับใหญ่ดี อัตลักษณ์ได้ครับ งามครับกล้วยตัวนี้งาม ผู้ใดได้ไปไว้คอกไว้อ่า สาขาทาพัฒนาอย่างของนี่ถือว่าสุดยอดครับพี่น้องกล้วยตัวนี้เบิ่งแผ่นหลังครับพี่น้องวันนี้ แผ่นหลังเป๋เลยเป็นเป็นเลยเป๋เลยพี่น้องครับเป๋เลยครับคุณนะน้ำหงนี่เลยครับ พี่น้อง แผ่นหลังครับ โอเคครับผม พอเบิ่งงามๆเดี๋ยวบนนี้มาฟังราคาน้ำคุณเจริญเนาะคุณเจริญครับกล้วยตัวนี้ที่เปิดราคาหลายปานใดครับผม
เปิดไปที่หกสิบเก้าคะแนนครับ
หกสิบเก้าคะแนน
ครับ
โอ้พี่น้องราคาดีเลยพี่น้องหกสิบเก้าคะแนน อ่าเอาเอาอีกครั้งหนึงอายุเท่าใดก็เฮ้
อายุสิบหกเดือนครับ
สิบหกเดือนความสูง
กันที่ร้อยสามสิบสองครับ
ประกันที่ร้อยสามสิบสองเนาะวัดได้ร้อยสามสิบสามนะครับ พี่น้อง อ่า ราคานี่ก็ต่อรองได้นิดน้อยนะครับ โทรมาสอบถามมึงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับงามกว่านี้สวยครับ
ครับ ราคานี่ ถือว่าคุ้มครับคุ้มสำหรับกล้วยแม่นี่เนาะพี่น้องเนาะสายเพชรอุดรนะครับ สายเพชรอุดร ใบหูฟอนล่ำนะผมลืมให้เบิ้งครับเดี๋ยวผมพาเบิ้งใบหูเพิ่นครับ นี่ครับ ใบหูเพิ่นฟอนล่ำนะครับนะครับมาครับ นะครับใบหูฟอนล่ำนะครับสายเพชรอุดรนะครับ ใบหูหักนะครับ อ่า เบิ่งดากกระมวลงามนะครับ โอเคครับผู้ใดสนใจยังโทรมาสอบถามอีกทีนึงนะครับสำหรับแม่ นางน้องกล้วยหอมนะครับน้องกล้วยหอม สวยๆอีกทีนึงนะพี่น้องนะ มื้อนี้กะพามาเบิ่งกล้วยงามราคาดีๆ อีกเช่นเคยครับของช่องตระกูลกอพอเพียงกะ ผู้ใดมาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามนะครับมื้อนี้พามาเบิ่ง น้องกล้วยหอมสวยๆครับ นี่ ยืนนิ่งแล้ววันนี้นิ่งแล้วพี่น้องอ่องข้อสองอ่องลืม คุณครับสองเส้นมึงไงเลยพี่น้อง เออบุกเผาครับอ่องข้อสองอ่องครับเออบุกเผาใหญ่นะครับ อ่า ผู้ใดเข้ามาแล้ว อยากสนใจสอบถามก็โทรมาเด้อครับเด้อโทรมา วันนี้ก็พามาเบิ่งความงามน้องคุณเจริญที่เขาครับ คุณเจริญที่เขาต่อพิกัดอยู่บ้านนาดีครับบ้านนาดี ผู้ใดชื่นชอบ คลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตาม ช่องตะกูลกอก็พยายามหาควายดีๆมาฝากพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าครับมื้อนี้ขอลาไปก่อนคลิปหน้าเดี๋ยวควายงามมาว่ากันยังว่ากันไหมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม